สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปริฉัตร รัตติโชติ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพรัฐประศาสนศาสตร์ ณ ที่ว่าการอำเภอระโนด อำเภอระโนดเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรสทิงพระ เดิมเป็นเมืองหนึ่งของเมืองสทิงพระ ในสมัยรัชกาลที่ 3 ก็ได้ไปขึ้นกับเมืองนครศรีธรรมราช ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 จึงได้กลับมาขึ้นกับเมืองสงขลา เมื่อมีการจัดการปกครองเป็นมณฑลเทศาภิบาล ได้ยุบเมืองระโนดตั้งเป็นกิ่งอำเภอระโนดและให้ขึ้นกับอำเภอสทิงพระ และในปีพุทธศักราช 2466 กิ่งอำเภอระโนดได้ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอระโนด อำเภอระโนดตั้งอยู่บนคาบสมุทรสทิงพระ ทางทิศเหนือสุดของจังหวัดมีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศตะวันออกจรดอ่าวไทย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอสทิงพระและอำเภอกระแสสินธุ์ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง อำเภอระโนดแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 12 ตำบล 73 หมู่บ้าน ของที่ทำการปกครองอำเภอ 1. การบริหารงานปกครองท้องถิ่น 2. การบริหารงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน 3. การสนับสนุนการเลือกตั้งทุกระดับ 4. งานควบคุมกิจการที่มีผลกระทบต่อสังคม 5. การดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการ โรงแรม ค้าของเก่า 6. งานทะเบียนอาวุธปืน 7. การจัดทำแผนพัฒนาอำเภอ 8. การจัดทำข้อมูลเพื่อการบริหาร วางแผน 9. การสืบสวนสอบสวนคดีอาญา 10. งานรัฐพิธีและประเพณีต่างๆ 11. การอำนวยความเป็นธรรม 12. การเข้าร่วมสอบสวนและควบคุมการสอบสวนคดีอาญา ชันสูตรพลิกศพในหน้าที่ของพนักงานฝ่ายปกครอง 14. การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท 15. การรับเรื่องราวร้องทุกข์ อำนวยความเป็นธรรม 16. การแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ 17. การดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎรและทะเบียนทั่วไป 18. การดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ที่ที่ได้รับมอบหมาย 1. ลงเลขรับหนังสือ เลขส่งหนังสือ 2. เดินแฟ้มงานเอกสาร 3. ส่งเอกสารตามห้องต่างๆ ตามฝ่าย 4. พิมพ์หนังสือ หนังสือภายนอกและหนังสือภายใน 5. จัดสถานที่ในงานรัฐพิธีและในกิจกรรมต่างๆ 6. ลงพื้นที่แจกถุงยังชีพ 7. ทำจิตอาสาในวันสำคัญต่างๆ อุปสรรคในการฝึกประสบการณ์ ในช่วงแรกๆอาจจะเกร็งไม่ค่อยพูดคุยกับพี่ๆในห้องและไม่ค่อยกล้าถามไม่ค่อยเข้าใจในงานที่ได้รับมอบหมาย แนวทางแก้ปัญหา เราต้องปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น กล้าแสดงออก กล้าถาม และพยายามเรียนรู้จดจำในสิ่งที่พี่ๆสอน เพราะในการทำงานเราไม่สามารถเลือกผู้ร่วมงานได้ ดังนั้นเราต้องมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่นและอ่อนน้อมถ่อมตน ในการฝึกประสบการณ์ ควรมีความพร้อมก่อนการฝึกประสบการณ์ในด้านทักษะ เช่น การใช้คอมพิวเตอร์ ทักษะการใช้โปรแกรม Microsoft Word และ Microsoft Excel และสารสนเทศต่างๆ งานสารบรรณ การทำบันทึกข้อความ การทำหนังสือ และการวางตัวให้เหมาะสม การพูดคุยและการแต่งตัวให้เรียบร้อย นี้ขอขอบคุณอาจารย์ดร.เพ็ญนภา จันแดง อาจารย์นิเทศ ที่คอยให้คำปรึกษาและคอยดูแลติดตาม ในระยะเวลาการฝึกงาน 4 เดือน และขอขอบคุณที่ว่าการอำเภอระโนด ที่เปิดโอกาสให้ดิฉันเข้ามาฝึกประสบการณ์ เรียนรู้การทำงานจริง เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น